สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกบอนสีค่ะ อันนี้เป็นต้นที่บานแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นค่ะ ฝนตกบ่อยค่ะ บอนสีเขาก็จะชอบค่ะ หลายๆต้นนะคะกำลังออกดอก ก็ถ้าเขาบานไล่เลี่ยกันก็จะทำการผสมเกสรนะคะ ปกติการผสมเกสรบอนสีถ้าติดฝักนะคะ เขาก็ถ้าผสมข้ามต้นจะดีค่ะ อันนี้ฝนกำลังตกเลยนะคะ อันนี้โชคเก้าชั้นด่างค่ะ ไม้พวกนี้เขาจะชอบฝนชอบความชื้นนะคะ เนี่ยค่ะด่างเหลือง อันนี้เป็นออกสีดำๆนะคะ โชคเก้าชั้นเหมือนกันก็ให้ดอกเยอะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสผสมเกสรเขาเลยนะคะ เขาบานไม่พร้อมกันค่ะ อันนี้ก็มีบอนสีนะคะ ไม้ใบอื่นๆเนี่ยค่ะ ซูมดูใกล้ๆนะคะ สำหรับแคคตัสก็จะไม่ชอบฤดูฝนนะคะ แต่ว่าโชคดีว่าที่บ้านเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่แคคตัสอยู่ในโรงเรือนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะงดให้น้ำไปเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันตกของบ้านค่ะ ก็จะมีชวนชมค่ะ ใบเขาร่วงค่ะ แล้วก็ส่วนตรงยอดเนี่ยก็กำลังผลิใบใหม่นะคะ ส่วนนี้เป็นบอนกระดาษค่ะ ใบเขาหายเพราะว่าตัดนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีไรแดงมารุมค่ะ ก็ทำการกำจัดไรแดงนะคะ แต่เขาก็ยังมาอยู่เรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายนะคะ เขาก็บานเมล็ดก็แตก น่าจะกระจายไปทั่วแถวๆนี้ค่ะ ถ้าเขาไปตกอยู่กระถางรอบๆ เขาก็จะมีโอกาสเกิดได้ค่ะ นี่เป็นชวนชมค่ะ หลายๆต้นนะคะ ใบร่วงนะคะ แต่เขาก็ยังมีเริ่มมีใบที่ยอดนะคะ สาเหตุร่วงอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นฤดูกาลของเขาหรือว่าเขาโดนไรแดงนะคะ บางต้นใบก็ยังดีอยู่เยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะสำหรับบอนสีนะคะ ลักษณะดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าเขาบานเต็มที่แล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ก็จะโชว์ให้เห็นเกสรตัวผู้ด้วยค่ะ อันนี้จะทำการปาดฐานด้านล่างนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเวลาเรารดน้ำหรือฝนตกค้างอยู่นะคะ ส่วนด้านบนสุดก็จะเป็นบริเวณนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ด้านล่างที่เป็นกระเปาะกระเปาะเรียงๆกันคล้ายๆสับปะรดเนี่ยก็จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีละอองเรนูต้นอื่นๆเราก็สามารถเอามาผสมเกสรได้เลยนะคะ ปกติเกสรตัวเมียเขาจะพร้อมก่อนเกสรตัวผู้ค่ะ เราก็ใช้พู่กันนะคะ รูดๆแบบว่าลักษณะแบบนี้นะคะ แต้มๆแล้วก็เอามาทาบริเวณที่เป็นเกสรตัวเมียค่ะ จริงๆมีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการผสมเกสรบอนสีไว้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ กลับไปดูหรือไปดูคลิปอื่นๆได้เลยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ